สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ อาหารแพะในช่วงบ่ายๆนะครับทุกวันนะครับวันนี้ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยครับ อัปเดตราคาแพะนะครับในช่วงบ่ายๆวันนี้อาหารแพะ แล้วก็ กระถินนะครับ ราคาแพะอัปเดตนะครับ130 บาทบวก นะครับตามที่แจ้งไป 2-3 EP ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังมี ความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ต้องการแพะนะครับจำนวนมาก นะครับอยู่ในกลุ่มต่างๆของ โซเชียลด้วยนะครับแล้วก็อยู่กลุ่มต่างๆของแต่ละจังหวัดด้วยก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีความต้องการที่สูงขึ้นสำหรับแพะ นะครับ ส่วนของ นัดแพะใหญ่กลางเดือนมิถุนายน นะครับแล้วก็ ช่วง ตลาดนัดแพะทาง5จังหวัดนะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับแพะอีสานนะครับแล้วก็ทั้ง ศูนย์รวมของ ตลาดนัดแพะใน ฤดูกาลต่างๆนะครับของแต่ละจังหวัดด้วยนะครับก็มีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องจาก3สัปดาห์ที่แล้วก็คือช่วงกลางเดือน มิถุนายนนะครับก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็ทั้งช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับก็ถือว่าความเคลื่อนไหวที่มีความที่ เคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับจาก2เดือนให้หลังนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์นะครับนัดแพะรวมก่อนหน้านี้ ซึ่งถือว่ามีความเคลื่อนไหว นะครับ แพะ ขุนนะครับแพะอีสาน ตามราคาแพะใต้นะครับก่อนหน้านี้ก็ถึงว่าราคาแพะใต้อยู่ที่180 บาท นะครับนัดแพะรวม นะครับของตลาดนัดแพะทางอีสานด้วยนะครับ ยินดีกับทุกท่านนะครับสำหรับ นัดแพะ ความเคลื่อนไหวของตลาดนัดแพะรวมทั้งหมดนะครับ ก็โดยรวมทั้งหมดตอนนี้สถานการณ์ก็อยู่ที่ จับตาดูราคาแพะก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จากนี้ไปว่าราคาจะไปที่ถึงที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ หลักๆแล้วนะครับในเดือนนี้นะครับ130 บาทบวกแต่ก็มีบางพื้นที่ที่อยู่ยังไม่ถึง130นะครับก็ยังอยู่ เกาะติดสลับราคาแพะในช่วงนี้นะครับทั้งแพะขุนแพะเนื้อนะครับตลาดนัดแพะซึ่ง ก็ คาดการณ์กันก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าราคาแพะก็มีอย่างน้อยนะครับ120 บาทบวกนะครับก็เป็นไปตามที่ตลาด เป็นไปตามกลไกของตลาดและก็ความต้องการของ พื้นที่ต่างๆนะครับ ความต้องการของกลุ่มต่างๆของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งมีความเคลื่อนไหวนะครับต้องการแพะขุนแพะเนื้อจำนวนมาก นะครับจาก2เดือนที่แล้วนะครับมาถึงเดือนนี้ก็ถือว่ามีการความเคลื่อนไหวมากขึ้นและก็มีความต้องการสูงขึ้นนะครับ นัดแพะอีสานนะครับตลาดนัดแพะ จังหวัดเลยด้วยนะครับแล้วก็ ในส่วนของราคาในแต่ละจังหวัดนะครับอย่างเช่นขอนแก่นนะครับ130 บาท สารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ทางร้อยเอ็ดนะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับ125 บาทนะครับ128 บาทบวก130 บาท ก็ต้องดูว่าราคาในแต่ละพื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่ทักทาย สมุนไพรสมาร์ทโกดเข้ามานะครับ ก็โทรสอบถามโทรสั่งจองนะครับโทรสั่งซื้อสอบถามได้ที่ 093 965 4964 เบอร์สายตรงนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร จัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ เบอร์ add ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ 0939654964 เบอร์ add ไลน์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสมุนไพรสมาร์ทโกด นะครับโทรสอบถามกันเข้ามาครับสมุนไพรสำหรับแพะครับสมุนไพรสมาร์ทโกดดีต่อสุขภาพแพะ ดีต่อสุขภาพสัตว์เลี้ยงของท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็น แกะเป็นแพะเป็นวัวเป็นกระบือเป็นสัตว์เลี้ยงภายในบ้านก็กินได้ตามปริมาณน้ำหนักตัวนะครับ แล้วก็ทั้งส่วนที่ต้องการ ขับถ่ายพยาธิก็นะครับก็ใช้วิธีการกรอกปากนะครับก็ตามขนาดและก็วิธีใช้ที่แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้ทางเพจเข้าไปติดตามทางเพจก็ได้นะครับเพจน้ำหนักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม ก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่ สอบถามสรรพคุณหรือว่าสอบถามสั่งซื้อนะครับผ่านเบอร์ add ไลน์ 0939654964 ครับ อัปเดตราคาแพะในช่วง 2 สัปดาห์นะครับก่อนหน้านี้นะครับเป็นราคาเดิมนะครับปรับมาที่130 บาทบวก แล้วก็ราคาแพะที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องปรับขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือน น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนนี้นะครับก็จะมี การปรับราคาอีกรอบหนึ่งสำหรับราคาแพะ นะครับจะปรับบวกไปอีกสักเท่าไหร่ก็ต้องจับตาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายพื้นที่ตอนนี้ก็ ถือว่าไม่อยาก ก็ต้องบอกว่าไม่อยากจะต้องไปแจ้งในลักษณะว่า อยากจะให้ราคาแพะปรับขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ความเป็นจริงในแต่ละกลุ่มแต่ละอำเภอ นะครับกลุ่มที่มีความต้องการแพะก็ไม่อยากจะให้ราคาแพะปรับขึ้นแต่ว่าในส่วนของเกษตรกรที่เลี้ยงเองก็อยากจะรู้ว่าราคากลางราคาที่ควรจะปรับเปลี่ยน อยู่ที่ระดับไหนนะครับ ความต้องการนี้ไปถึงระดับไหน แล้วก็เกษตรกรที่เลี้ยงแพะนั้นก็ต้องการที่จะให้ราคามันชัดเจนนะครับ ว่าอยู่ในที่ราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ของกลไกทางการตลาดนะครับ ซึ่งก็ มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ทุกเมื่อนะครับ ขอบคุณนะครับ FC ทั่วไทย สำหรับราคาแพะนะครับที่แจ้งเข้ามาให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สอบถาม ราคาแพะโดยตรงนะครับ ก็ เบอร์เฮียเล็กก็ดี หรือว่าเบอร์สำหรับกลุ่มที่ต้องการแพะประจำเดือนก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหรือว่าต้องการที่จะทราบรายละเอียด ก็ติดต่อกันได้โดยตรงตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับนะฮะท่านที่ติดต่อสมุนไพรสมาร์ทโกดกันเข้ามาก็เบอร์ add ไลน์นะครับ สั่งจองสอบถามผ่านทางเบอร์ add ไลน์นะครับ สมุนไพรสมาร์ทโกดสำหรับแพะดีต่อสุขภาพแพะดีต่อสุขภาพสัตว์เลี้ยงของท่าน 0939654964 ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปที่เพจสมุนไพรสมาร์ทโกด้วยนะครับ 0939654964 อัปเดตราคาแพะล่าสุดนะครับตามที่แจ้งไปต้นคลิปแล้วนะครับสำหรับ สถานการณ์ปัจจุบันที่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องของราคาแพะ ก่อนหน้านี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ130 บาทบวก นะครับแต่ละจังหวัดตอนนี้ก็ถือว่าราคามีความต่างกันบวกลบนะครับ20 บาทนะครับประมาณนี้นะครับก็บางจังหวัดก็ยังไม่ถึง130บางจังหวัดก็เกิน130นะครับมีบางจังหวัดเท่านั้นนะครับที่บอกว่า140 บาท ก็อันนี้ก็อ้างอิงมาเดี๋ยวรอให้ปรับราคาขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งว่าเป็นจังหวัดไหน นะครับ ก็ ตอนนี้แพะเนื้อแพะขุนแพะอีสานแพะใต้ปรับราคาสลับ ในเรื่องของความต้องการในเรื่องของ ปัจจัยดีๆที่ทำให้เกษตรกรนั้นมีกำลังใจเพิ่มขึ้นนะครับในช่วง สถานการณ์นี้นะครับขอบพระคุณมากๆสำหรับ EP นี้นะครับขอบคุณยินดีสำหรับทุกท่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ